เดียร์น่าเผยโมเมนต์ปาร์ตี้วันเกิดลิซ่า blackpink ตั้งใจทำเค้กให้เป็นของขวัญ เรียกได้ว่าล่าสุดทางด้านนางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโปได้เล่าบรรยากาศฉลองปาร์ตี้วันเกิดของน้องสาวคนสนิทอย่างลิซ่า blackpink นักร้องสาวซูเปอร์สตาร์ที่บินกลับมาไทยร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ 26 ปีกับครอบครัว แล้วก็กลุ่มเพื่อนสนิทในบรรยากาศสุดอบอุ่น งานนี้สาวเดียร์น่าทำเค้กสุดฝีมือ เพื่อเซอร์ไพรส์น้องรัก พร้อมได้อวยพรวันเกิดสุดซึ้งเลย ซึ่งงานนี้ล่าสุดสาวเดียร์น่าก็ได้มีโอกาสมาให้สัมภาษณ์ โดยมีคำถามเลยว่า ปีนี้เนี่ยซื้อของขวัญอะไรให้กับน้องลิซ่า สาวเดียร์น่าก็บอกว่าไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ แต่ว่าทำเค้กให้ คือเดียเนี่ยทำร้านขนมแล้วก็ร้านชานมอยู่แล้ว ทำสุดฝีมือมาก ดีใจที่น้องชอบ ตั้งใจทำเค้กม้าหมุนก็ต้องปั้นนานมาก 3-4 วัน พอบอกว่าจะทำเค้กให้ลิซ่า ทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากเลย อยากจะทำให้น้องแฮปปี้ แล้วพอน้องเห็นเขาก็บอกว่า หูย หนูไม่กล้ากินเลยอะมันสวยมากค่ะพี่เดีย มันกินได้จริงไหม เขาก็เลยไม่กล้าตัดจริงๆนะคะ น้องไม่กินเลย กินแค่บราวนี่อีกอันนึง เพราะว่าเค้กม้าหมุนเนี่ยเราเห็นก็ไม่กล้าจะเอามีดไปเฉือนมันน่ะ เขารู้สึกว่าแบบว่าอยากตั้งใจเอาไว้คนมองดูดีกว่า เราให้เห็นความเซอร์ไพรส์นะ แล้วก็แบบความสุข แล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนๆ เห็นคุณพ่อคุณแม่น้องยิ้ม ก็รู้สึกอบอุ่นใจ แล้วก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะ น่ารักมากเลย เราได้อวยพรน้องไหมก็อวยพรหรอ ก็แบบจำไม่ได้พูดไปเยอะมากเลยค่ะ ก็ปกติเลยค่ะ เราก็แค่บอกว่าเราจะอยู่ข้างๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะยังคงอยู่ตรงนี้ตลอด มีอะไรก็ปรึกษาได้เสมอค่ะ